ในวิดีโอวันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับหนึ่งในนวัตกรรมที่น่าทึ่งที่สุดในโลกของยานพาหนะท่องเที่ยวขนาดเล็ก นั่นก็คือ 2026 Tricycle Camper Camper 3 ล้อรุ่นใหม่ที่ผสมผสานความอิสระ ความคล่องตัวและความคุ้มค่าราคาไว้ในคันเดียว พร้อมเสนอฟีเจอร์ที่ท้าทายแม้แต่รถบ้านขนาดใหญ่หลายรุ่น หากคุณเป็นนักเดินทางนักผจญภัยสายมินิมอล หรือเป็นคนที่ชื่นชอบเทคโนโลยียานยนต์ใหม่ๆ นี่คือยานพาหนะที่คุณต้องห้ามพลาดอย่างเด็ดขาด มาเริ่มจากภายนอกตัวรถกันก่อนเพราะทันทีที่คุณเห็นมันคุณจะรู้ได้ทันทีว่ามันแตกต่างจากรถคันอื่นบนท้องถนนอย่างสิ้นเชิง 2026 Tricycle Camper มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่เน้นความโค้งมน ล้ำสมัยและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวตัวรถถูกออกแบบให้มีความลู่ลมใช้เส้นสายสไตล์ยานยนต์สมัยใหม่ ผสานเข้ากับโครงสร้างของยานพาหนะไมโครโมบิลิตี้อย่างลงตัว ด้านหน้ามีไฟหน้าเลดทรงกลมพร้อมกระจกโดมขนาดใหญ่เพิ่มมุมมองที่กว้างขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ แม้ว่าจะเป็นรถ3ล้อแต่รูปลักษณ์โดยรวมกลับให้ความรู้สึกเหมือนมอเตอร์โฮมย่อส่วนระดับพรีเมียมมากกว่า ตัวถังน้ำหนักเบาทำจากไฟเบอร์กลาสคุณภาพสูง แข็งแรงทนทานแต่ยังคงความเบาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่ ความโดดเด่นอีกอย่างคือประตูเลื่อนด้านข้างที่เปิดเข้าสู่ห้องโดยสาร ช่วยให้เข้าออกสะดวกแม้ในพื้นที่แคบๆ นอกจากนี้ด้านหลังและด้านข้างยังมีช่องเก็บของลับที่ออกแบบซ่อนอยู่เนียนไปกับตัวรถทำให้เก็บสัมภาระได้มากขึ้นโดยไม่ทำให้รถดูเทอะทะ โดยรวมแล้วดีไซน์ภายนอกสร้างความสมดุลระหว่างความล้ำสมัยและความใช้งานจริงทำให้รถคันนี้ดูโดดเด่นทุกที่ที่มันไป ต่อกันที่ภายในเพราะนี่คือส่วนที่ทำให้หลายคนประหลาดใจที่สุด แม้ภายนอกจะดูเล็กแต่ภายในถูกออกแบบได้ดีอย่างเหลือเชื่อ เมื่อก้าวเข้าไปคุณจะพบกับเบาะหนังโทนสีเบจที่นั่งสบาย ระบบไฟเลดแบบอบอุ่นและดีไซน์ภายในที่ให้บรรยากาศเหมือนห้องนั่งเล่นขนาดเล็ก เบาะนั่งภายในสามารถปรับเปลี่ยนได้หลายรูปแบบ ทั้งเป็นโซฟานั่งเล่นโต๊ะรับประทานอาหารหรือปรับเป็นเตียงนอนสำหรับการพักค้างคืน วัสดุเบาะถูกเลือกมาให้มีความนุ่ม ระบายอากาศได้ดีเหมาะสำหรับการเดินทางไกลแผงควบคุมด้านหน้ามีหน้าจอดิจิทัลอัจฉริยะ แสดงข้อมูลการเดินทางการใช้พลังงานและระบบช่วยเหลือต่างๆ ภายในยังมีตู้เก็บของเหนือศีรษะ ช่องสำหรับเก็บของส่วนตัวที่วางแก้วพอร์ตชาร์จ USB และโต๊ะพับขนาดเล็กที่สามารถกางออกได้เมื่อจำเป็น ผนังด้านในใช้ลายไม้เพิ่มความรู้สึกอบอุ่นและพรีเมียมทำให้พื้นที่ภายในดูสบายตาและน่าอยู่มากขึ้น นอกจากนี้ยังมีม่านหรือบังตาเพื่อความเป็นส่วนตัวในตอนกลางคืน แม้จะเป็นยานพาหนะขนาดกระทัดรัด แต่ทีมออกแบบก็จัดวางพื้นที่ได้อย่างคุ้มค่าทำให้ภายในให้ความรู้สึกโปร่งและใช้งานได้หลากหลายเกินคาด มาที่สมรรถนะกันบ้างซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของยานพาหนะทุกประเภท 2026 Tricycle Camper ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบไฟฟ้าหรือไฮบริดขึ้นอยู่กับรุ่นที่คุณเลือก รุ่นไฟฟ้าให้การขับขี่ที่เงียบ ลื่นไหลและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเหมาะสำหรับการเดินทางระยะสั้นและการใช้งานในเมือง ส่วนรุ่นไฮบริดจะให้ระยะทางที่ไกลขึ้นทำให้เหมาะกับการเดินทางผจญภัยที่ต้องกินระยะมากกว่า โครงสร้างรถที่เบาช่วยให้การเร่งและการควบคุมทำได้ง่าย ช่วงล่างได้รับการปรับจูนมาเพื่อการทรงตัวที่ดี แม้ตัวรถจะมี 3 ล้อแต่ก็ยังคงความมั่นคงบนถนนได้ดี ระบบบังคับเลี้ยวตอบสนองไวเหมาะสำหรับผู้ใช้ทุกระดับประสบการณ์ ระบบเบรกผสมผสานระหว่างดิสเบรกด้านหน้าและดรัมเบรกด้านหลังเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการหยุดในทุกสถานการณ์ ความเร็วเฉลี่ยสามารถใช้งานได้ทั้งในเมืองและถนนนอกเมือง ทำให้รถคันนี้ตอบโจทย์ทั้งการใช้ชีวิตประจำวันและการท่องเที่ยวได้ดี นอกจากนี้การใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายระยะยาว เหมาะอย่างยิ่งสำหรับนักเดินทางสายประหยัด โดยรวมแล้วสมรรถนะของรถรุ่นนี้ถือว่าทำได้ดีเกินกว่าที่หลายคนคาดคิดสำหรับรถ 3 ล้อขนาดเล็ก ในส่วนของความปลอดภัย 2026 Tricycle Camper แม้จะมีขนาดกระทัดรัดแต่ก็ไม่มองข้ามเรื่องนี้ ตัวถังมีโครงสร้างเสริมแรงใช้วัสดุที่ทนต่อแรงกระแทก ช่วยปกป้องผู้โดยสารในกรณีเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อย ด้านหน้ามีโซนดูดซับแรงกระแทกเพื่อลดความรุนแรงเมื่อชน กระจกบานใหญ่ด้านหน้าให้ทัศนวิสัยที่กว้าง ลดจุดบอดและเพิ่มความปลอดภัยระหว่างขับขี่ ระบบไฟเลดทั้งหน้าและหลังช่วยให้รถมองเห็นได้ชัดเจนในทุกสภาพแสง นอกจากนี้รถยังมีระบบตรวจสอบความปลอดภัยแบบดิจิทัลที่แจ้งเตือนเกี่ยวกับแรงดันลมยาง การใช้พลังงานและสถานะการบำรุงรักษา ตัวรถยังมาพร้อมระบบช่วยทรงตัวป้องกันการล้มในทางโค้งหรือพื้นผิวที่ไม่เรียบ ระบบเบรกถูกออกแบบมาให้หยุดได้สั้นและตอบสนองไวในสถานการณ์ฉุกเฉิน ทำให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจมากขึ้นแม้จะขับในเส้นทางที่ท้าทาย ต่อไปเรามาดูจุดขายที่ทำให้ 2026 Tricycle Camper แตกต่างจากรถแคมป์รุ่นอื่นๆ จุดเด่นแรกคือขนาดที่กระทัดรัดแต่ให้ความสามารถเทียบเท่ารถบ้านขนาดใหญ่ คุณได้ทั้งความคล่องตัวแบบมอเตอร์ไซค์ ความสะดวกสบายแบบรถยนต์และฟังก์ชันครบเหมือนมอเตอร์โฮมย่อส่วน ราคาที่จับต้องได้ก็เป็นอีกเหตุผลที่ทำให้รถรุ่นนี้โดดเด่น ผู้คนจำนวนมากอยากมีรถบ้านแต่ต้องยอมแพ้เพราะราคาที่สูง แต่รถคันนี้ทำให้ความฝันนั้นเป็นจริงได้ง่ายขึ้น ความประหยัดพลังงานโดยเฉพาะรุ่นไฟฟ้าก็เป็นจุดแข็งสำคัญที่ทำให้มันเหมาะกับยุคใหม่ที่ทุกคนคิดถึงค่าใช้จ่ายและสิ่งแวดล้อม ดีไซน์ล้ำสมัยภายนอกผสานกับฟังก์ชันภายในที่ปรับแต่งได้ตามต้องการทำให้ผู้ใช้สามารถออกแบบพื้นที่ให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของตัวเอง อีกทั้งความสามารถในการขับขี่ในพื้นที่แคบ ถนนเล็กในเมืองหรือเส้นทางทุรกันดารช่วยให้ผู้ใช้เดินทางได้อิสระกว่ารถบ้านทั่วไปอย่างมาก ในส่วนของราคานี่คือสิ่งที่ทำให้หลายคนตกใจกันทั่วโลก 2026 Tricycle Camper มีราคาเพียงประมาณ 3,500 ยูโร ซึ่งถือว่าถูกกว่ารถบ้านทั่วไปหลายสิบเท่า ราคานี้ทำให้ไม่เพียงแต่นักเดินทางเท่านั้นที่ซื้อได้ แต่ยังรวมถึงนักศึกษาคู่รักวัยทำงานคนที่ชอบการท่องเที่ยวแบบประหยัด หรือแม้แต่คนที่อยากเริ่มต้นชีวิตแบบมินิมอลสำหรับการเดินทางระยะไกล เมื่อเทียบกับรถบ้านที่อาจแพงถึงหลายหมื่นหรือหลายแสนยูโร รถ3ล้อคันนี้ถือเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามาก นอกจากนี้ยังมีค่าบำรุงรักษาต่ำและค่าใช้จ่ายในการใช้งานที่ประหยัด ทำให้คุ้มค่าแม้ใช้ในระยะยาวราคาที่เข้าถึงง่ายช่วยเปิดโอกาสให้คนจำนวนมากได้ลองสไตล์การเดินทางแบบใหม่โดยไม่ต้องลงทุนสูง สุดท้ายมาถึงบทสรุป 2026 Tricycle Camper เป็นนวัตกรรมที่ผสมผสานความล้ำสมัย การออกแบบที่ฉลาดและความคุ้มค่าไว้ในคันเดียวดีไซน์ภายนอกโดดเด่นภายในสะดวกสบายเกินคาดสมรรถนะใช้งานได้ดีความปลอดภัยครบจุดขายที่ชัดเจน และราคาที่ถูกจนน่าตกใจทำให้รถคันนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นการเดินทางแบบอิสระ ไม่ว่าจะเที่ยวในเมืองไปค่ายพักแรมระยะสั้นหรือออกเดินทางคนเดียวรถคันนี้ก็พร้อมมอบอิสระในการใช้ชีวิตบนท้องถนนให้คุณอย่างเต็มที่ มันไม่ใช่แค่ยานพาหนะแต่มันคือแนวคิดใหม่ของการท่องเที่ยว และการใช้ชีวิตแบบมินิมอลในยุคปัจจุบัน